โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประเทศ
โครงงานคุณธรรม ถุงนมแปลงร่างสร้างคุณธรรม ความจริงใจเป็นต้นทุนที่ดีของชีวิต งานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ ต้องอาศัยความร่วมมือ ร่วมใจจากทุกคน และที่สำคัญ เยาวชนผู้รับผิดชอบโครงงาน จะต้องมีความสามัคคี เสียสละ และศรัทธาในสิ่งที่กำลังทำ แล้วงานที่ทำจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ที่มาและความสำคัญ โครงงานนี้มีที่มาจากความมีวินัยของนักเรียน นักเรียนขาดความมีวินัยในตนเอง เนื่องจากโรงเรียนบ้านหนองยางมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ คน ในแต่ละวันจะมีขยะและวัสดุที่ต้องทิ้งเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะถุงนม ดังนั้นกลุ่มเราอยากแก้ปัญหาขยะประเภทถุงนมในโรงเรียน โดยนำถุงนมและกล่องนมมาประดิษฐ์เป็นของใช้ที่สามารถใช้งานได้จริง เพื่อปลูกจิตสำนึกที่ดีต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และปลูกฝังความมีวินัยในตนเองค่ะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อช่วยลดขยะประเภทถุงนมและกล่องนมภายในโรงเรียน สอง เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ รู้จักคุณค่าของสิ่งของเหลือใช้ สาม เพื่อให้นักเรียนมีวินัยมากขึ้น และทิ้งขยะให้ถูกที่ค่ะ เป้าหมาย นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองยาง มีวินัยมากยิ่งขึ้น เพื่อส่งเสริมคุณธรรมในด้าน จิตอาสา ความมีวินัย ความพอเพียง ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
การดำเนินโครงงาน หนึ่ง สำรวจปัญหา วางแผนในการดำเนินงาน สอง ประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือชั้นต่างๆที่โรงเรียน ให้แยกขยะประเภทถุงนมและกล่องนม สาม นำถุงนมและกล่องนมที่ได้มาแยกขนาด ประเภท ล้างให้สะอาด ตากให้แห้ง สี่ นำถุงนมและกล่องนมที่ได้มาประดิษฐ์เป็นของใช้ ห้า นำของใช้ที่ประดิษฐ์มาใช้จริงในชีวิตประจำวัน และนำไปฝากขายร้านค้าในชุมชน หก ขยายผลให้คนในชุมชนเพื่อเพิ่มอาชีพและสร้างรายได้ เจ็ด แนะนำคนในชุมชนให้รู้จักสร้างสิ่งประดิษฐ์จากของเหลือใช้
หลักธรรมที่นำมาใช้ คือ อิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่คือแนวทางที่ทำให้ประสบความสำเร็จในการทำงาน
พระบรมราโชวาท เด็กต้องทำตัวให้สุภาพอ่อนโยน หมั่นขยันเอาการเอางาน เอื้อเฟื้อช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจอยู่เสมอ ให้ติดเป็นนิสัย จักได้เติบโตขึ้นเป็นคนดี มีประโยชน์ และมีความเจริญมั่นคงในชีวิต
ผลที่ได้รับจากการทำโครงงาน หนึ่ง สามารถลดปริมาณขยะประเภทถุงนมและกล่องนมภายในโรงเรียนได้ สอง นักเรียนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และได้รู้จักคุณค่าของสิ่งของเหลือใช้ สาม นักเรียนมีวินัยมากขึ้นและทิ้งขยะเป็นที่ค่ะ